คือคณะบริหารศาสตร์นะคะจะมีอยู่ 4 สาขาวิชาค่ะ สาขาแรกก็คือสาขาวิชาการบัญชีค่ะ ที่มีการสอนถึง 2 ระดับก็คือ ปวส และปริญญาตรีค่ะ ปริญญาตรีนี้เรามีปริญญาตรี 4 ปีกับ 2 ปีเทียบโอนที่เป็นการรับเด็กนักศึกษาจากปวส เข้ามาเรียนค่ะ สาขาที่2นะคะเป็นสาขาบริหารธุรกิจค่ะ ซึ่งสาขานี้ประกอบไปด้วยหลักสูตรใหญ่ๆคือสาขาวิชาการจัดการและสาขาวิชาการตลาดนะคะ ในสาขาที่ 3 เป็นสาขาการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ค่ะ อันนี้เป็นการสอนร่วมกับ CP ที่เราเรียกว่าหลักสูตร CV นะคะ ส่วนสาขาที่ 4 เป็นสาขาเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ ซึ่งเราก็เปิดทั้งปวส และปริญญาตรีเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือสอนในสาขา วิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขา ธุรกิจอัจฉริยะค่ะ ก็มีทั้งปวส และปริญญาตรีเช่นเดียวกันค่ะ เรามีหลักสูตรปริญญาโทอยู่ 2 ลักษณะค่ะ คือภาคปกติเนี่ยคือรับนักศึกษาที่จบปริญญาตรี แล้วก็เรียนเต็มเวลานะคะ ซึ่งใช้เวลาเรียน 2 ปีค่ะ ส่วนภาคพิเศษก็เช่นเดียวกันนะคะ ในหลักสูตรของเราเนี่ยจะเน้นของการสร้างเป็นผู้ประกอบการ การวางแผนกลยุทธ์รวมทั้งการทำการตลาดต่างๆ ให้เราที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จและไปถึงฝั่งฝันได้ โดยหลักสูตร MBA ของเราเองเนี่ยนะคะก็จะมีนักศึกษาที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเนี่ยจำนวนมาก ดังนั้นก็จะเป็นคนที่เข้ามาช่วยในการแนะนำนะคะให้น้องๆเนี่ยได้เดินในแนวทางของการเป็นผู้ประกอบการด้วยทั้งภาคปกติและภาคพิเศษค่ะ เรามองว่าการมาเรียนที่คณะบริหารนะคะอยากให้มั่นใจว่าการเรียนที่นี่มีคุณภาพ โดยคำว่าคุณภาพของเราในที่นี้ก็คือคุณภาพสากล แต่จุดหนึ่งที่เรามองว่าจุดที่ดีมากๆก็คือในเรื่องของการดูแลนักศึกษานะคะนั่นคือในเรื่องของการดูแลของเราเนี่ยค่อนข้างอบอุ่น ดูแลเด็กใกล้ชิด ในเรื่องของความทันสมัยของเครื่องไม้เครื่องมือเราก็ถือว่าในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยคณะบริหารศาสตร์ถือว่าไม่ด้อยกว่าใคร โดยเฉพาะในสาขาวิชาการบัญชี ที่มีการนำโปรแกรมในเรื่องของ SAP ในเรื่องของ ERP เข้ามาช่วยสอนเนี่ยเป็นโปรแกรมที่มหาวิทยาลัยใหญ่ๆ เท่านั้นที่จะมีการสอน แต่มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมองว่าเด็กแม้จะอยู่ในที่ห่างไกล ก็ต้องมีโอกาสทางการศึกษาเท่าเทียมกับคนอื่น การที่เรียนมหาวิทยาลัยที่ใกล้บ้านท่านจะได้1ละความประหยัด 2 ในเรื่องของการอบอุ่นได้อยู่กับครอบครัว อันที่ 3 ความทันสมัยในเรื่องหลักสูตร จริงๆไม่ได้ด้อยกว่าใครนะคะ แต่ขอให้เราได้มีโอกาสเข้ามา หรือเราได้มีโอกาสได้เข้าไปดูแล รวมทั้งปัจจุบันเนี่ยเราควรให้เด็กเนี่ยมีโอกาสได้ผูกพันกับชุมชนที่ตัวเองอยู่ เพราะฉะนั้นคณะบริหารศาสตร์ในเรื่องของ project base เด็กเรียนไปเรียนรู้งานไปด้วย แล้วปัจจุบันเราก็มีการทำ MOU ร่วมกับการเรียนการสอนกับบริษัทที่เป็นบริษัทสากล บริษัทขนาดใหญ่ระดับประเทศ ดังนั้นเรื่องการตกงานเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะลูกหลานของเราที่เข้ามาเนี่ยเราจะทำในเรื่องของ Career Center ที่เรากำลังเริ่มก็คือเด็กจะต้องเรียนรู้ได้แยกแยะว่าตัวเองชอบหรือไม่ชอบอะไร อนาคตอยากเป็นอะไร อาจารย์ก็จะเป็นไกด์ที่จะพาคุณไปให้ถึงเป้าหมายของชีวิต เมื่อคุณจบที่นี่จะต้องเป็น job guarantee ให้ได้ คือจบแล้วต้องมีงานทำนั่นคือสิ่งที่เราอยากสร้างให้เกิดขึ้น แล้วต้องเกิดขึ้นให้ได้